ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลมิตรภาพ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายยรรยงโอภากุล รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม เพื่อมาศึกษาดูงานในเรื่อง บทบาทของประชาชนในการป้องกันทุจริตของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี